หมดเวลาเด เกอา ห้า ตัวเลือกนายด่านคนใหม่ผีแดง ตลอดระยะเวลา สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ดาบิด เด เกอา คือเสาหลักในเกมรับของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมาอย่างยาวนาน และคงไม่มีใครปฏิเสธว่าถ้าวัดเฉพาะการป้องกันประตูนายด่านชาวสเปนิชคือหนึ่งในจอมเซฟที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามมือหนึ่งของทีมผีแดงมีจุดอ่อนใหญ่คือการใช้เท้าเล่นบอล การตัดสินใจที่มักจะผิดพลาดบ่อยครั้ง ล่าสุดในเกมแพ้เซบียา สามประตูต่อศูนย์ จนร่วงตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายยูฟ่ายูโรปาลีก นายทวารวัย สามสิบสอง ปีมีส่วนผิดเต็มๆ ประตูแรกไปจ่ายยัดให้แฮร์รี่แม็กควายแบบไม่ดูตาม้าตาเรือจนถูกแย่งไปยิงแบบหน้าตาเฉย เช่นเดียวกับประตูที่สามที่ออกมาสกัดบอลนอกเขตโทษ แต่เตะผิดเหลี่ยมเป็นถวายพานให้คู่แข่งเฉยเลย อย่างไรก็ตามมันคือภาพชินตาเพราะเด เกอา มันมีช็อตเหวอแบบนี้ให้เห็นเป็นระยะแล้ว บวกกับอายุอานามที่มากขึ้นสัญญาใหม่ที่ยังคุยไม่ลงตัว ค่าเหนื่อย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ที่แมนยูไนเต็ดไม่อยากแบกอีกต่อไป ทำให้เวลานี้อนาคตเด เกอา ยังคงคลุมเครืออาจมีแนวโน้มสูงที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดสมมุติผีแดงเกิดมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตูขึ้นมาจริงๆ แล้วใครกันล่ะที่จะมาเป็นทายาทเฝ้าเสาคนต่อไป งานนี้ทีมงานสิงห์สนามจะมาแนะนำห้านายทวารที่มีโอกาสจะมาเป็นมือหนึ่งคนต่อไป ดาวิด รายานายทวารทีมชาติสเปนมีโอกาสไม่น้อยที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนของรุ่นพี่ร่วมชาติในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เพราะจากหน้าข่าวในเวลานี้ดาวิด รายาคือคนที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุด ได้รับแรงเชียร์จากอดีตนักเตะหลายคนอยู่ไม่น้อยด้วยผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมทั้งในแง่ของผลงาน นับเฉพาะฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เซฟ มากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ที่สำคัญสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งที่ผ่านการเจรจาก็ล่มมาโดยตลอด ทีมผึ้งน้อยอาจจำใจขายรายาออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ในราคาที่ไม่แพงด้วย อย่างไรก็ตามผีแดงอาจต้องออกแรงหนักหน่อย เพราะมีหลายทีมเช่น สเปอร์และเชลซีที่จับตาสถานการณ์อยู่เช่นกัน โรเบิร์ตซานเชสอีกหนึ่งนายทวารทีมชาติสเปนที่ปาดหน้าดาวิด เด เกอา ไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดอยู่เป็นระยะ แม้ช่วงหลังจะซาลงไปเยอะแล้วก็ตาม เรื่องฝีไม้ลายมือไม่น่าจะมีอะไรติดใจ เพราะพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วกับการเฝ้าเสาให้ไบรตัน สถิติไม่แย่เลยเก็บไป ยี่สิบเจ็ด คลีนชีทจากการลงสนาม แปดสิบเจ็ด นัดในพรีเมียร์ลีก แถมเป็นนายด่านที่ใช้เท้าได้ดีเปิดบอลค่อนข้างแม่นยำอีกด้วยถ้าผีแดงสนใจโรเบิร์ตซานเชสจริง ซัมเมอร์นี้ถือเป็นโอกาสที่ดี เพราะช่วงหลังเจ้าตัวตกเป็นสำรองของเจสันสตีล ในทีมของโรเบโตเดแซบี ดังนั้นอาจมีอะไรคับข้องใจแล้วอยากจะย้ายทีมก็เป็นได้ ดีนเฮนเดอร์สัน จริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีของดีอยู่ในมืออยู่แล้ว นั่นก็คือดีนเฮนเดอร์สัน นายทวารลูกบ้อของทีมที่ปัจจุบันปล่อยไปให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมใช้งาน แถมต้องบอกว่าเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย นายทวารวัย ยี่สิบหก ปีมีสถิติในพรีเมียร์ลีกที่ไม่ขี้เหร่เลย เก็บได้ถึง ยี่สิบสาม คลีนชีตจากการลงสนาม หกสิบเจ็ด นัดแถมมีข้อเด่นเรื่องการเซฟที่ไม่เป็นสองรองใคร โดยเฉพาะลูกจุดโทษที่ดวลมาแล้ว สาม หน ทั้งดีแคลนไลท์ แฮร์รี่เคน และวิลฟรีดซาฮา ไม่มีใครชนะเขาได้เลย อย่างที่บอกไปเฮนเดอร์สันเป็นสมบัติของผีแดงอยู่แล้ว เดี๋ยวซัมเมอร์นี้ก็กลับมารายงานตัวกับทีมเหมือนเดิม หากทีมลองเสี่ยงไว้ใจให้เขาเป็นทายาทเดเกอา ก็จะช่วยประหยัดงบได้เยอะ เอาทุ่มกับตำแหน่งอื่นอาจเป็นทางออกที่ดีเลยจอร์แดนพิกฟอร์ด นายทวารทีมชาติอังกฤษ เป็นชื่อที่เซอร์ไพรส์อยู่ไม่น้อย แต่มันเป็นเรื่องจริงที่เจ้าตัวมีข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังทำผลงานส่วนตัวกับเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้ไม่ได้ขี้เหร่เลย แม้ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินจะซุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้น แต่ตัวพิกฟอร์ดก็ช่วยเหลือทีมแบบเต็มที่ที่สุดแล้ว นับถึงตอนนี้เขาเซฟไปแล้วถึง หนึ่งร้อยหก ครั้ง มีดาวิดรายาและแบรนด์เลโนเพียงสองคนเท่านั้นที่ทำได้มากกว่าหากเอเวอร์ตันเกิดตกชั้นขึ้นมาจริงๆ พิกฟอร์ดก็คงต้องเลือกย้ายออกจากทีม และน่าจะมีหลายทีมสนใจอยู่ไม่น้อย ด้วยดีกรีด้วยประสบการณ์ เอาจริงๆ คนนี้ก็เป็นนายทวารอีกคนที่ผีแดงไม่ควรมองข้ามเลย ดิเอโก้ คอสตา นอกจากนายทวารทีมชาติอังกฤษที่มีชื่อพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสอย่างดิเอโก้ คอสตา ก็ตกเป็นข่าวกับผีแดงมาอย่างต่อเนื่องไม่ต่างกัน นายทวารหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นผู้รักษาประตูสมัยใหม่ที่ใช้เท้าได้ดี เปิดบอลยาวได้แม่นยำ ที่สำคัญลีลาการเซฟก็ยอดเยี่ยม ที่สร้างชื่อในฤดูกาลนี้ก็คือการเซฟจุดโทษในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง สาม ครั้งติดต่อกัน ในเกมที่เจอเลเวอร์คูเซ่นกับคลับบรูคคาดกันว่าค่าตัวของคอสตาจะอยู่ราวๆ ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งก็เป็นจำนวนที่แพงไม่น้อยเลย แต่หากแมนยูไนเต็ดต้องการมองหามือหนึ่งที่ใช้ได้ยาวๆ ในด่านของปอร์โตก็เป็นตัวเลือกที่น่าเสี่ยง เพราะอายุน้อยสุดในลิสต์ที่พัวพันกับทีมอยู่ในเวลานี้